สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะฮะที่ 22 พฤศจิกายนนะครับวันนี้ดาวพระจันทร์นะครับโคจรเข้าราศีกุมนะครับพระจันทร์กุมเนี่ยแล้วก็ดาวศุกร์นะครับก็สวยงามนะครับเล็งพร้อมกับดาวพุธนะครับเล็งราศีเมษนะครับหรือว่าเล็งดวงเมืองกันนะฮะลัคนาเขาบอกว่าอย่างหนึ่งอะไรที่เกี่ยวข้องกับดนตรีนะครับเสียงดนตรีหรือว่าอะไรที่มันแบบเย็นๆสบายๆนะครับมันเป็นทำเรียกว่าทำให้เกิดโชคเกิดลาภแล้วก็ความสำเร็จนั่นเองนะครับมันแปลหมายความว่าอะไรที่เราจะใช้ชีวิตแบบไหนนะครับในช่วงวันสองวันนี้เนาะก็ให้เวลาเราจะโมโหโกรธนะฮะเขาบอกเสียงดนตรีเนี่ยมันจะ ดับความทุกข์แล้วก็ทำให้เราแบบอารมณ์เย็นได้ไวเป็นพิเศษนะครับรวมไปถึงดาวพระจันทร์เด่นมันเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ช่วงวันสองสามวันนี้นะทำบุญได้น้ำนะครับหรือว่าบริจาคเลือดอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าแต่งตัวให้ดูสบายๆรีแลกซ์นะครับดีจะดีพิเศษแบบไม่ต้องทางการนักถ้าเราไม่ได้ไปไหนมาไหนเงี้ยนะครับรวมไปถึงเรื่องของการคุยเจรจาเขาก็ให้อ่อนโยนอรุ่มอร่วยนะครับเนี่ยจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในช่วง 2-3 วันนี้นะครับรวมไปถึงแต่งตัวอย่างที่บอกนะครับว่าให้ดูสีสันดูเบาๆ soft สบายสบาย earth tone อะไรประมาณนี้ฮะลองนำไปใช้ดูครับสีที่ถูกโฉลกในวันนี้นะครับมันจะเป็นสีเหลืองนะครับสีน้ำตาลนะฮะสีเรียกว่าออกโทนอ่อนๆนะเนาะเป็นสีครีมนะครับ จะเป็นครีมฟ้าครีม อะไรก็ได้นะชมพูอะไรก็ได้นะครับและอีกสีหนึ่งนะครับที่สามารถใช้ได้ครับคือสีเขียวนะครับเลี่ยงๆครับสีที่มันสว่างแป๊ดเกินนะอันนี้ใช้กับเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะครับ ลองใช้ดูครับมันจะมีอะไรที่มันเด่นแล้วก็ปลอดภัยนะเขาเรียกว่าเป็น เสื้อผ้าอาภรณ์ที่มันทำให้เราเกิดเรียกถูกโฉลกในสมัยก่อนเขาใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ในการออกรบนะฮะเพราะฉะนั้นยุคปัจจุบันลองนำไปใช้ได้ครับจะเป็นอัญมณีสีดังกล่าวก็ยังใช้ได้ครับมาครับมาดูในวันนี้นะครับชาวราศี เมษก่อนเลยนะครับเริ่มต้นที่เมษเมษเนี่ยนะฮะ วันนี้ทำอะไรก็ตามมีดวงที่อย่างแรกครับ คนในครอบครัวนะครับจะให้โชคให้ลาภแล้วนะคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนสนิทนะครับเพศตรงข้ามนะครับจะให้ความสะดวกให้ความราบรื่นหรือว่าทำอะไรจะทำให้เราง่ายต่อการที่จะคิดพูดอ่านเขียนทำเดินทางนะครับลองใช้ดูครับแต่ว่าช่วงบ่ายๆเย็นๆระมัดระวังนะฮะมันจะมีปัญหากับคนที่อายุมากกว่านะครับเนี่ยต้องระมัดระวังนิดหนึ่งครับมาดูต่อครับคนราศีพฤษภครับในวันนี้นี่เป็นวันที่ถ้าใครได้พักผ่อนเนี่ยต้องรู้ไว้เลยว่าจะมีอะไรมาแทรกมาด่วนที่ทำให้วันนี้เผลอๆแทบไม่ได้งานเลยนะบางทีเราแค่ตั้งใจว่าจะดูหนังดูซีรีส์อะไรเงี้ยนะครับสักครึ่งค่อนวันนะแต่อยู่ดีมีคนมานัดอยู่ดีต้องไปทำนู่นทำนี่คือมันเลยทำให้เราไม่ได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจนะครับบางทีเราวันนี้ทำอะไรสัก 3-4 อย่างเผลอๆได้แค่อย่าง2อย่างแล้วก็บางอย่างก็โดนเลื่อนนัดผิดนัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เตรียมความพร้อมนะครับถ้ามีแผนสำรองได้ก็ดีครับคนเกิดราศีเมถุนครับวันนี้เป็นวันที่มีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษแปลกใหม่นะครับใช้เงินเยอะนะระวังดีๆนะครับวันนี้ใช้จ่ายไม่คิดว่ามันจะต้องเยอะขนาดนี้หรือว่าไม่คิดว่าจะต้องจ่ายขนาดนี้หรือว่าเวลาซื้อของระวังได้ของที่มีตำหนิหรือว่าสั่งอาหารด้วยเผื่อยังมีผิดพลาดหรือว่าได้ร้านอะไรที่แบบหงุดหงิดร้านที่เราอยากจะไปทานแต่ไม่เปิดอะไรอย่างนี้นะครับคือมันมีเล็กขัดลาภปากนะแต่ข้อดีนะครับในวันนี้ทำอะไรหลากหลายอย่างจะสำเร็จนะครับในเรื่องของงานในเรื่องของเงินหรือว่าเรื่องการเดินทางนะครับแล้วก็แต่การซื้อของอันนี้ต้องระวังนะครับแล้วก็คนต่อมาราศีกรกฎครับวันนี้กลับเป็นวันที่มีเรื่องอารมณ์แบบแหม่ขึ้นขึ้นลงลงนะมันน้อยเนาะมันน้อยใจแล้วก็มีใครที่ทำให้เราแบบพูดไม่เข้าหูนะครับมันก็ทำให้2อย่างเกิดขึ้นไม่หงุดหงิดก็ แม่อารมณ์ดาวลงนะครับเพราะฉะนั้นระวังเรื่องอารมณ์แล้วก็อีกอย่างระวังป่วยกับเรื่องภูมิแพ้นะครับเป็นหวัดไม่สบายนะฮะหรือว่าไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับพักผ่อนให้พอแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้การพูดคุยใดๆก็ตาม จะมีคนแบบผิดนัดเลื่อนนัดหรือไม่ก็ พูดไม่เป็นคำพูดนะครับดังนั้นวันนี้เป็นวันที่กรกฎต้องระวังเป็นพิเศษครับต่อมาคนเกิดในราศีสิงห์เนาะราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่จะเรียกว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับอะไรที่เราไม่คาดคิดมันจะเกิดในวันนี้นะเดินทางนะบางทีอยู่ดีนัดหมายโดนเปลี่ยนหรือ มีงานด่วนอะไรเข้ามานะครับต้องรีบทำอะไรหรือลืมนะลืมต้องทำนู่นทำนี่เอาลืมของนะฮะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเดินทางนะครับหงุดหงิดบนท้องถนนนะฮะก็ระวังเรื่องอารมณ์ครับแต่ข้อดีคือครอบครัวนะครับจะทำให้คุณมีความสุขนะอยู่ใกล้ครอบครัวดีเป็นพิเศษครับชาร์จแบตชาร์จพลังให้เราได้เป็นอย่างดีครับราศีกันแน่ในวันนี้นะครับมีกิจกรรมพิเศษนี่บางคนอาจจะต้องไปช่วยงานหรือว่าเดินทางหรือว่ามีเหตุนัดเพื่อนนะครับเรียกมีงานสังคมนะได้ออกไปนู่นไปนี่ ถ้าไม่ได้ไปไหนก็เมากระจายนะครับมีคนปรึกษาหรือว่าเล่าเรื่องอะไรกันไม่รู้นักหนานะครับเยอะแยะไปหมดเลยแต่เราก็ต้องฟังเขาเนาะแล้วก็อีกอย่างครับในวันนี้ถ้าใครที่ สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเนี่ยขอให้พักผ่อนแล้วก็ save ร่างกายดีๆนะครับมันมีดวงในวันถัดไปหรือว่าในสัปดาห์หน้าจะป่วยนะครับมันจะสะสมอะไรบางอย่างที่เราอาจจะนอนไม่พอหรือว่าร่างกายไม่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พักผ่อน save ร่างกายนะครับจะออกไปไหนมาไหนมีเครื่องป้องกันด้วยครับต่อมาราศีตุลแม่คนตุลนี่ถือว่าเป็นคนที่มีโชคดีนะครับเป็นราศีหนึ่งที่มีโชคดี บางคนเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าลาภปากก็ได้นะเพราะว่าบางทีมันไม่ใช่ช่วง เรื่องของโชคลาภบางคนไม่ได้ต้องมาเสี่ยงอะไรทุกวันนะฮะแต่ว่าวันนี้ได้ฟังเรื่องดีๆได้ยินเรื่องที่เราอยากฟังนะครับมีคนมาพูดมาคุยมาทำให้เรามีความสุขนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังวันนี้มีเรื่องเจ็บตัวอันนี้ต้องดูนิดนึงนะฮะเดินสะดุดหกล้มนะครับเตะนู่นชนนี่นิ้วโป้ปูดหรือว่าแบบเล่นกษัตริย์แล้วก็ถูกขีดข่วนเคียนอะไรคือมันมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวบางครั้งมาจากความซุ่มซ่ามหรือบางทีมาจากความประมาทของคนอื่นด้วยนะครับต่อมาคนเกิดราศีพิจิกนี่ในวันนี้นะครับเป็นวันที่ใครจะต้องทำกิจทำการสิ่งใดนะครับต้อง เรียกว่าต้องมีสมาธิจริงๆนะครับมันมีอารมณ์แบบ คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ลืมบ้างหรือว่าก็พลาดเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าบางทีอาจจะมีของใช้บางอย่างหายพังแตกร้าวนะครับโทรศัพท์ร่วงหรือว่าอาจจะมีเรื่องการเสียเงินง่ายๆครับไม่เสียเงินวันนี้ก็ต้องเสียเงินวันหน้าเนื่องจากว่าของอะไรวันนี้บางอย่างที่มันจำเป็นต้องใช้ฉะนั้นก็เตรียมเรื่องเงินสำรองไว้ด้วยเพราะว่าวันนี้มีค่าใช้จ่ายพิเศษแล้วก็ค่าใช้จ่ายมากกว่าปกตินะครับต่อมาในราศีธนูนี่วันนี้คนธนูมีดวงใครที่แบบ ลงทุนระยะสั้นๆอะไรเล็กๆน้อยๆครับตามปกติของเรานะครับเนี่ยวันนี้จะมีโชคนะมีโชคมีลาภบางอย่างนะครับและมีว่าเรียกว่า ได้กินของอร่อย อะไรที่เราอยากไปได้ไปนะครับที่กินของอร่อยแต่ว่าดูให้ระมัดระวังโรคประจำตัวนะครับมันจะก่อเกิดได้บางคนเป็นภูมิแพ้บางคนเป็นความดันบางคนเป็นไมเกรนบางคนอะไรก็ตามบางคนท้องเสียอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังร่างกายนิดนึงแต่ข้อดีคือการคุยเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จนะครับเพศตรงข้ามให้โชคให้ลาภเราในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ลองระมัดระวังอย่างหนึ่งคืออาจจะมีคนใกล้ชิดนะครับป่วยไม่สบายด้วยเนาะต่อมาเกิดราศีมังกรนะครับคนมังกรนี่ในวันนี้นะครับเป็นวันที่มีอารมณ์อยากคิดอยากทำนู่นทำนี่อะไรหลากหลายอย่างนะครับมีอะไรที่เราคิดเอาไว้หลายอย่างแล้วก็ได้ทำบ้างบางอย่างก็ไม่ได้ทำฉะนั้นถ้าคุณวางโปรแกรมหลายอย่างเกินมันจะไม่ได้ทำอย่างที่เราควรจะทำเพราะฉะนั้นเราวางกรอบ สบายๆไว้นะครับในวันนี้ล้มหลวมไว้นิดนึงนะจะโปรแกรมหรือว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับมันอาจจะเขาเรียกเป็นวัน relax นะครับเอาการ relax ทำอะไรที่มันสบายๆอะไรที่อยากทำทำไปได้ครับอีกประการนึงครับคนราศีมังกรเนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับในวันนี้คือเรื่องของค่าใช้จ่ายมันจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายพิเศษพิเศษแปลกใหม่เข้ามานะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของหงุดหงิดกับใครบางคนนะครับอาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่เรารู้จักนะครับหรือว่าคน ที่เราคบหาอะไรก็ตามครับมันมีอารมณ์หงุดหงิดเพราะฉะนั้นคุยหรือเดินทางไปไหนด้วยกันนะครับก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับไปไหนมาไหนวันนี้อาจจะมีเรื่องของรถติดแล้วก็ไปไม่ทันหรือว่าไปแล้วแบบสายมาลาขาดก็คือไปไหนแล้วมันไม่ได้ตามเวลาที่ต้องการนะครับต่อมาคนเกิดในราศี จะบอกว่ากลุ่มนะครับในวันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ต้องระวังหนึ่งอย่างคืออุบัติเหตุนะครับมีดวงเรื่องอุบัติเหตุนะฮะมีเรื่องเจ็บตัวนะครับไม่ตัวเราก็คนใกล้ตัวเราเพราะฉะนั้นเมื่อมีอุบัติเหตุก็ป่วยไม่สบายมันดูแลร่างกายตัวเราและคนใกล้ตัวด้วยนะครับมีเรื่องของขัดใจกับผู้ใหญ่นะครับระวังทะเลาะกับบุปการีนะครับหรือว่าคนที่อายุมากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เลี่ยงการปะทะนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่เลี่ยงคุยได้นะครับและแฟนในวันนี้จะกวนประสาทนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อารมณ์มันจะแปลกๆสวิงหน่อยนะครับแต่ว่าเรื่องลูกเรื่องของเงินนะครับนี่อันนี้จะมีเรื่องดีๆทำให้เราได้ชื่นใจนะครับแล้วก็การได้เจอใครแปลกๆใหม่ๆก็คือวันนี้มีโอกาสได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือว่ามีโอกาสได้พูดคุยนะครับทางใดทางหนึ่งนะมีเรื่องของเงินฟลุกๆหรือว่าได้โชคลาภปากหรือว่าได้ของอะไรบางอย่างนะต่อมาครับคนเกิดในราศีมีนครับวันนี้เป็นวันที่มีเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับอะไรที่เราไม่คาดคิดมันจะเกิดนะครับบางทีเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องน้อยอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าเราไม่คิดว่าจะได้ยินได้ฟังได้เจอได้กินได้อะไรพวกนี้นะฮะเรียกว่ามันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งนะครับคือเรื่องการรับปากถ้าไม่จำเป็นอย่ารับปากนะฮะมันมีคนที่จะมาถามไถ่แล้วก็ให้เรารับปากถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราคิดก็อย่ารับปากนะครับวันนี้ช่วงกลางค่ำกลางคืนอาจจะฝันแปลกๆแล้วก็รู้สึกเหมือนกับเซนส์แรงนะครับรู้สึกว่าอะไรที่มันจะเกิดมันจะเกิดนะครับจริงๆวันนี้เป็นวันที่เรียกว่านึกถึงอะไรบางอย่างสิ่งนั้นมันจะเกิดหรือว่าจะมีหรือว่าจะได้คำตอบนะครับแล้วก็มีอีกอย่างคือจะได้ล่วงรู้ความลับอะไรบางอย่างจากใครบางคนครับวันนี้ลาไปก่อนครับโชคดีมีความสุขครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ